สวัสดีครับ วิดีโอนี้แสดงการทำ Number List หรือรายการแบบมีลำดับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็จะเป็นรายการแบบมีลำดับคือมีตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เวลาที่เราตั้งค่าแล้ว จากนั้นก็พิมพ์ข้อความลงไปแล้วก็กด Enter นะครับ มันก็จะมีตัวเลขเรียงลำดับเรื่อยๆลงมานะครับ ในการทำก็สามารถจะทำได้หลายวิธีด้วยกันนะครับ วิธีแรกนะครับก็อาจจะพิมพ์ข้อความต่างๆลงไปแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เราคลุมรายการเสร็จแล้วก็คลิกไปที่ หก จุดรายการแรก แล้วก็คลิกไปที่ Turn into แล้วก็คลิกไปที่ Number list แบบนี้นะครับ ก็จะมีรายการเรียงลำดับแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับก็สามารถจะทำได้ก็คือพิมพ์ slash ลงไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ n แล้วก็กด enter นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความลงไปครับ ครับนี่ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งถัดมานะครับ เราก็พิมพ์ slash n ลงไปนะครับ แล้วก็กด enter ครับ ก็จะมีคำว่า list ปรากฏขึ้นมาจากนั้นเราก็พิมพ์ข้อความลงไป หรืออีกแบบหนึ่งนะครับ วิธีการทำก็คือพิมพ์หนึ่งแล้วก็จุดครับ แล้วก็กดคานเคาะ ก็จะมีคำว่า list ปรากฏขึ้นมาจากนั้นเราก็สามารถจะพิมพ์ข้อความลงไปแล้วก็กด enter นะครับ มันก็จะมีเลขปรากฏขึ้นมาเป็นหัวข้อนะครับครับนี่ก็จะเป็นวิธีการทำ Number list หรือรายการแบบมีลำดับนะครับ